นภาษานอร์เวย์กับอุอินเตอร์ระดับพื้นฐานติดดิน EP หนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะหรือคนไทยที่กำลังจะย้ายมาอยู่นอร์เวย์ใหม่ๆเลยนะคะอันนี้คือระดับพื้นฐานพื้นฐานติดดินจริงๆนะคะที่ไม่มีความรู้ภาษานี้มาก่อนเลยนะคะก็เหมาะสำหรับบุคคลที่กำลังจะย้ายมาอยู่นอร์เวย์หรือว่านักท่องเที่ยว หรือว่าบุคคลที่ทำงานกับคนนอร์เวย์ w e นะคะหรือคุยกับเพื่อนคุณก็ได้นะคะเพื่อนคุณที่เป็นชาวนอร์เวย์ w e นะคะวันนี้เราก็มาเรียนในหัวข้อ simple Norwegian สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะเป็น EP ที่หนึ่งนะคะเอียน ท o u ริสเอียนทัวริสอันนี้เป็นคำนามนะคะแปลว่านักท่องเที่ยวหนึ่งคนนะคะโอเบสติ l ละโอเบสตินลสั่งอาจจะเป็นการสั่งอาหารการสั่งตัวเครื่องบินการสั่งตัวรถไฟ นี่คือการยกตัวอย่างนะคะส่วนเวลาอุเขียนตัว v แล้วก็จุดตัวกอไก่แล้วก็จุดก็คือคำกริยานั่นเองนะคะในนี้มีคำกริยา1คําคือคำนี้นะคะนอกนั้นเป็นคำนามหมดเลยนะคะเอียนฟรีบิลเลตเอียนฟรีบิลเลตั๋วเครื่องบิน1ใบ หรือหนึ่งตัวเอียนทะูบีเลตเอียนทูบีเลตตัวรถไฟหนึ่งใบหรือว่าหนึ่งตัวนะคะทูบทูบสุดท้ายคำทูบรถไฟ บ u สบูสรถบัสแท็กซีก็เหมือนคำภาษาบ้านเรานะคะคำนี้ง่ายมากแท็กซ <Tax i, S 2> แต่เขาจะออกเป็นอย่างนี้ออกเสียงประมาณนี้นะคะโทนเสียงแท็กซีก็คือรถแท็กซี่บีลบีลรถยนต์รถยนต์ที่ใช้น้ำมันนะคะ เอลบ L ลเอลบลรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าต่างกันนะคะเอก็คือย่อมจอาจาก electric นะคะก็คือไฟนั่นเองสังเกตไหมคะว่าเวลาอ,อ่านคำว่าเอียงลิ้นจะมาปิดตรงฟันเอียน ส่วนเป็นบีคือตัว L มาจบตรงคำอูจะกระดกลิ้นขึ้นนะคะอย่างสมมุติว่า b ีนี่เป็นการบังคับให้น้ําเสียงเรานะ่ออกมาคล้ายเจ้าของประเทศที่สุดนะคะต่อไปค่ะ ต้องให้ตรงตรงนี้นะปึ๊บป๊บบหนึ่งอินเนลันอินเนลันส์ภายในประเทศภายในประเทศอูดเนลันอูด เป็นลันในต่างประเทศอุจอ่านในระดับความเร็วปกติอินน์นลนส์อเตินแลนส์ฮัสออกเสียงตัวโออูถ้าเป็นตัวโอธรรมดานะคะอูแต่ถ้าเป็นตัวยูจะเป็นอูภาษานอร์เวย์นะคะ อือต่างกันนะคะอือจะยากนิดหนึ่ง S-P-O-S s พอสหนังสือเดินทางต่างประเทศก็คือพาสปอร์ตหรือว่าพาสปอร์ตบ้านเราง่ายๆนะคะพ o สคอนโทรลพ o สคอนโทรลที่ตรวจหนังสือเดินทางคำคำนี้นะคะบางคนจะออกเสียงว่าพาสหรือว่าพาสคอนโทรล บางคนจะออกเป็นเสียงว่า pause pause control บางคนจะเปลี่ยนตัว o เป็นตัวสระ A. อย่างนี้นะคะเพราะว่าที่นอร,ร์เวย์เขาจะออกเสียงต่างกันถ้าเป็นภาคเหนือก็จะอีกอย่างหนึ่งภาคใต้อีกอย่างหนึ่งนะคะให้เข้าใจกันว่าเอ๊ะบางคนทาไมเรียกว่า pause แต่บางคนทําไมเรียกว่า pass เพราะว่าเขาออกเสียง ไม่เหมือนกันนะคะอยู่ประเทศเดียวกันแต่ออกเสียงคนละอย่างนะคะสำเนียงคนละอย่างก็คล้ายๆภาษาอีสานภาษาเหนือบางคำภาษาเหนือยังไม่เข้าใจเลยว่าแปลว่าอะไรแต่ก่อนไม่เข้าใจเลยคำว่าง่าวยาวอะไรพอได้ดูละครรู้เลยโอเคคงไม่แปลนะคะบางคนอาจจะรู้ว่าง่าว่า ภาษาเหนือแปลว่าอะไรนะคะต่อไปค่ะ e t c o r t e t c o r t แผนที่หรือว่า map ภาษาอังกฤษนะคะวันนี้เรียนภาษาโนร์เวย์นะคุณอูไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษอย่าเอาภาษาอังกฤษมาผสมปวดหัวโอเคได้ค่ะ b o r s c h bag b o r c h t กระเป๋าเดินทางแบบใบลากใหญ่ๆนะคะ โอเคผ่านได้ยังคะผ่านได้แล้วเนาะต่อไปหน้าต่อไปนะคะเอาสักสามหน้าพอนะคะวันนี้เนาะก็จะนิดหน่อยเรียวมากไม่ตัดไม่ต่อเลยนะคะเอาเรียวๆเ,เหมือนอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะเขมว่าในการเรียนการสอนภาษาเนระ นอร์วีเจนระบบพื้นฐานสําหรับบุคคลที่ไม่เคยเรียนภาษานี้มาเลยเขียนอย่างนี้มันง่ายกว่ายยฉันอยู่ในช่วงเวลาพักร้อนถ้าแปลเป็นประโยคจะเป็นอย่างนี้นะคะแต่คำว่าเฟรียก็คือวันหยุดพักร้อนหรือว่าช่วงเวลาพักร้อน ให้เข้าใจกันอย่างนี้นะคะยายอาโฟเฟียเฟียร์เรียโฮเทลสังเกตดูลิ้นอุค่ะโฮเทลโรงแรมฟรีพลัสฟรีพลัสสนามบินนะคะแต่ว่า คำนามคำนี้คำที่พูดบ่อยคือ free plus free plus คำนี้ใช้บ่อยมากนะคะคือมันเป็นการแปลงคํานามอย่าสับสนนะคะแต่อุจะยกตัวอย่างมาให้ดูอย่างนี้คือมันใช้บ่อยอะ่ะเอ๊ะฟ ree plus แต่คนส่วนมากจะพูด free plus ยัยอาฟรีพลัสฉันอยู่ที่สนามบินฉันอยู่ที่สนามบินตอนนี้ฟรีพลัสเอ๊แล้วฟรีพลส์แปลว่าอะไรโอ okay. เคฟรีพลสกับฟรีพลส s คือเหมือนกันนะคะแต่เป็นคำนามเฉพาะตัวนี้นะคะจำไว้ว่าใช้บ่อยคือตัวนี้เนาะโอเคค่ะท้าชอปคลิปอุทมอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อูดได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะมีหลากหลายมากคลิปของอุ๊นะคะอุเป็นคนชาวกลสิน์นะคะพูดอีสานเจ้วๆ้วเลยค่ะแต่ในการเรียนของเราขออนุญาตใช้ภาษากลางนะคะทุกคนจะได้เข้าใจเนาะเพราะว่าคนที่ดูคลิปน่าจะมีทุกภาคก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะคะแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะช่วงนี้โควิดระบาดอยู่บ้านนะคะอย่าพยายามไปไหนนะคะถ้าจะไปไหนก็ต้องป้องกันตัวให้ดีนะคะโชคดีทุกคนคะ่ะ